สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางเนาะครับ เฮาพ้อกันมื้อนี้ ชวนญาติพิณพี่น้องมาฝึกพิณ ฝึกดีดพิณ เพลงเวียงจันทน์เวียงใจเนาะครับเนาะ เฮามาเคียงสายกันเลยครับ A ไมเนอร์มี ลามีครับ สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสายสามมี รวมเป็นมีลามีนะครับ ครับ มา เฮามาเอาตัวโน้ตกันครับผม ผมสิแบ่งออกเป็นสองท่อนฝึกเนาะครับ มี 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 เล โด เล ซอล มี เล โด แถวแรกครับ สายหนึ่งเป่าครับผม มี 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 เล โด เล ซอล มี เล โด เลเฮาบ่ดีดครับ เฮาตบเอาครับ ซอล มี เล โด เอาใหม่ครับ แถวที่แรก ต่อไปแถวที่สองครับ โด ลา โด เล มี ซอล เล โด ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา ซอล ลา ซอลเฮาใส่สายสามช่องสาม ลา โด ลา ซอล ลานี่ ซอลนี่เฮาสิบ่ดีดมันดอกครับ เฮาสิตบเอาคือเลมั่งหั้นนะครับ ครับผม เอาหนึ่งกับสอง เอาแถวสองไหมครับ ไหมครับ ครับ เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับ ต่อไปแถวที่สามครับ ลา มี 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 เล โด เล ซอล มี เล โด ต่อไปแถวที่สี่ครับ โด ลา โด เล มี ซอล เล โด ลา โด ลา ซอล ลา ครับ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อกันครับ ครับต่อไปเป็นท่อนที่สองครับ แถวแรกครับโดโดลามี โดโดลามี เลมีมี เลมีมีนี่ เล มีสายหนึ่ง แล้วก็มามีสายสามเป่า มันก็จะเป็น โดลามีเลมีมี มีซอนลาลาซอนลา มีสายสามเป่า ซอนสายสาม ลาสายสองเป่า นะครับ โดโดลามีเลมีมีมีซอนลาลาซอนลา ครับต่อไปเป็นแถวที่สอง โดซอนลาโดเลเลโดเลมีลา เลโดเล มีลา มีลานี่มีสายหนึ่งแล้วก็มาลาสายสองเป่า เอาไหมครับแถวที่สอง ครับ เอาหนึ่งกับสองต่อกันครับ ครับต่อไปแถวที่สามแถวสุดท้ายครับ ซอนลาโดเลซอนนี่สายสามช่องสาม ลาสายสองแล้วก็โดเล มันก็จะเป็น มีมีซอนลากับมีสายหนึ่ง แล้วก็มีสายสามมีมีแล้วก็มา มีสายสามเป่า มันก็จะเป็น มีมี ซอนลากับ ลาสายสอง รวมแล้วแถวที่สามจะเป็น เอาไหมครับซอนลาโดเลมีมีซอนลา เอาหนึ่งสองสามต่อกันครับ ครับ <coughs> ขอโทษครับ สำหรับตัวโน้ต ผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ สิ่งสำคัญสิขาดบ่ได้ก็คือ ให้เฮาเข้าไปฟังเพลงอยู่ใน YouTube เวียงจันทร์เวียงใจนะครับ ฟังให้ขึ้นใจ แล้วก็เฮาเอาตัวโน้ตมากางฝึกกันเนาะครับ คันผู้บ่ทันมีพิณ จะท่องตัวซื่อๆก็ได้ว่าซั่นเถาะ ท่องโน้ตก็ได้ มี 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 เร โด เร ซอล มี เร โด โด ลา โด เร มี ซอล เร โด ลา โด ลา ซอล ลา ลา มี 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 เร โด เร ซอล มี เร โด โด ลา โด เร มี ซอล เร โด ลา โด ลา ซอล ลา โด ลา มี เร มี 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 ซอล ลา ลา ซอล ลา ซอล ลา โด เร เร โด เร มี ลา ซอล ลา โด เร มี ลา ซอล ลา มี มี ซอล ลา ครับ ก็ประมาณนั้นเนาะครับ มา เฮามาทบทวนอีกกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ช้าๆครับ ผมลืมบอกไปว่านิ้วชี้นิ้วกลางก็ได้ นิ้วชี้นิ้วนางก็ได้นะครับ ตามสะดวก ครับ เฮาเล่นวนไปวนมาอยู่นี่นะครับ ฝึกซ้อมนะครับ แต่ละแถวเป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับ หลังจากที่เฮาคล่องแล้ว บัดทีนี้เฮามีคีปเปอร์ ผู้บ่มีคีปเปอร์เฮาก็ใช้สอหรือปากกาก็ได้ มาทาบอยู่ช่องที่ 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ใส่คีปเปอร์มาหนีบช่องที่ 4 บัดทีนี้เฮาก็มาเล่นช่องที่ 6 ที่ 7 ครับ นั่นก็ 1 2 3 หนีบ 4 เนาะครับ ก็เป็น 5 เป็น 6 เป็น 7 เฮาก็มาเล่นที่ 6 กับ 7 นี้ มันก็ลักษณะเดียวกันกับเฮาเล่นอยู่มังหันวันดอกครับ มันก็สิเป็น มันสิเสียงแหลมขึ้นวันนะครับ ครับก็ประมาณนี้เนาะครับ หลังจากนั้นแล้วเฮาเอาตัวนี้ออกแล้วเฮาก็มาเฮ็ดหม้องเก่าคือเก่าครับ คือเฮาเฮ็ดเทื่อที่แรก มันก็เป็นเสียงใหญ่ขึ้นนะครับ ครับ เฮาก็เล่นวนไปวนมาอยู่หั่นนะครับ เฮ็ดให้เล่นดูๆ มันก็คล่องครับ ครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างครับ ผู้เป็นแล้วก็ผ่านไป ผู้บ่ทันได้เป็นเฮาก็มาฝึกไปนำกัน เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย คิดแต่ว่าผมสุทัศน์ ศรีวัฒนานี่ เอาตัวโน้ตมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้อง ต้อนเพื่อนพิณ เพื่อนดีดพิณนำกันครับ เพื่อนร่วมทาง มีหยังก็เอามาบอกกัน สำหรับผู้บ่ทันมีพิณนะครับ ก็สั่งพิณ หรือซื้อพิณมาแล้ว บาดที่นี่ดีดบ่ทันได้เป็น บาดที่นี่ผู้มีพิณแล้วดีดบ่ทันได้เป็น ขอแนะนำให้เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็นนะครับ วิดีโอของผมนี่สิมีอยู่ประมาณ 500 กว่าวิดีโอนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube สุทัศน์ ศรีวัฒนา เป็นชื่อของผมเองนะครับ ช่อง YouTube ก็ชื่อนี่แหละครับ มันสิมีวิดีโอขึ้นมา แล้วก็เฮาปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิง เฮาสามารถเลือกฝึกเอาได้ตามใจมักตามใจชอบ โดยมีตัวโน้ตให้ฝึกพร้อมวันเดียวครับ บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใด เป็นการชวนกันมาฝึก เป็นการฝึกร่วมกัน เป็นการแชร์ประสบการณ์ เป็นการแบ่งปัน เป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ สำหรับวิดีโอของผมนี่สิบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ ผมสิเว้าอยู่บ่เซา ชวนกันมาฝึกครับ บางครั้งบางคราว <coughs> ขอโทษครับ ตัวโน้ตก็อาจสิผิดไปบ้าง บ่บ้างละ ผิดแท้ๆละ บ่ตรงตามไอ้ต้นตำรับเก่าล่ะครับ ก็ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนร่วมผู้ฝึกนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ขอให้เฮามีโครงสร้างคือเก่า วันดำรงโครงสร้างคือเก่า อาจจะผิดไปบ้าง บ่เป็นหยัง การดีดพิณบ่มีผิดนะครับ สำคัญว่ามันสิม่วนน้อยหรือม่วนหลายเท่านั้น ดีดไปโลดครับ บ่เป็นหยัง ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกไว้ว่า การฝึกพิณ ฝึกพิณ ดีดพิณแต่ละมื้อนี่ เฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสารนะครับ ครับ ก็ขอได้ญาติพิณพี่น้องทุกท่าน ฝึกให้ประสบผลสำเร็จ เร็วๆไวๆนะครับ นำกันกับตัวของผมเองได้แหละครับก็ ฝึกอยู่คือกันคันผู้ใดฝึกได้ โดยการ ดีดบ่ได้เหลียวเบิ่งเขาเอิ้นว่านิ้วมีตา นั่นคือความใฝ่ฝันของคนหลายคนในการดีดพิณรวมถึงตัวของผมนำนะครับ ดีดแบบนิ้วบ่มีตาเอ้ยดีดแบบนิ้วมีตาวันแต่ว่าบ่เห็น บ่ต้องเบิ่งก็ดีดไปเลยได้นี่ นั่นแหละครับถือว่าสุดยอดครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึกบ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อย ผู้เป็นแล้วก็ผ่านไปบ่เป็นหยังอย่างขี้ไล่ ผู้บ่ทันได้เป็น อย่างขี้ไล่ก็แม่นผมเอาตัวโน้ตมาฝากนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฝึกนะครับครับขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ